อะไรเนี่ย เฮ้ยแล้วมันไม่มีภาพซ้อนด้วย เฮ้ยหนึ่งนัด อย่าบอกว่าตายนะ อย่าบอกว่าตายนะเฮ้ยว่าไปแล้ว หัวที่สองวับวิ่งออกขวาอ้าวตาย เฮ้ยมัน replay ด้วยเหรอฮึบอ้าว โคตรหลามาอย่าบอกว่ายิงจากเฮ้ย คนดู มันไม่ใช่แล้ว ไม่มีใครในไทยทำได้ถ้ามีอ่ะให้พี่บิ๊กแจกรางวัลเลยว่าแบบคนละหมื่นอะไรอย่างเงี้ยสิบคนก็สักแสนหนึ่งเฮ้ย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยังไงวะ มึงยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แล้วมึง stop แล้วมึงวิ่งไปยังไง อะไรไข่กันไกลตะไบฮะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ทำตัวเอง what the fuck เก๋ออ้าวมันทำได้ยังไงวะ เฮ้ย ตึงไปแล้วเปล่าวิชาหายตัวแฮมโอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมอยู่นะตอนนี้นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BIKII X มันต้องเหนื่อยขนาดนี้หรือเปล่าเปิดคลิปอ่ะ นั่งแป๊บ เป็นยังไง แอคอาร์สมาร์ทด็อกไว้ล่ะวิชานินจาหายตัวของพี่ ไม่ใช่นะครับวิชาตัดต่อของคนตัดต่อพี่เทพว่า แต่พี่อยากจะบอกว่าความเดิมจากตอนที่แล้วอ่ะที่พี่ได้แบบส่งคลิปแบบประกวดตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยครับน้องๆก็น่าจะได้เห็นไปแล้วว่ายังไม่มีตัวตึงแบบใหม่แหวกแนวที่พี่จะแบบว้าวว้าวว้าวเฮ้ยมันบ้านะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยเพราะฉะนั้นพี่ก็ได้พูดไปแล้วว่าพี่จะหาต้นแบบมาให้น้องๆดูเออพวกเองอยากจะรู้ไหมว่าว่าแบบแบบไหนมันโดนตาโดนใจพี่อ่ะแล้วแบบมันตึงก๊อตตึงเปียะ ไม่ต้องงงวันนี้นะครับพี่ได้ระดมคนนับร้อยคนนะครับไปกวาดดูช่อง YouTube ทุกช่องที่เกี่ยวกับ Free Fire แล้วก็ตัดต่อแบบ นะคัดมาเลยอ่ะคัดมาเลยว่าคนไหนมันคือ number one number god อ่ะแล้วพี่จะเอามาดูซิว่าตึงจริงหรือเปล่าวันนี้ครับทีมงานพี่ได้ส่งคลิปคลิปนี้มาแล้วคนที่ตัดต่อตึงที่สุดในโลก Free Fire พี่ไม่รู้ว่ามันตึงจริงหรือเปล่าถ้ามันตึงไม่จริงนะครับพี่จะตบกระโหลกเลยไอเด็กค้นหาไอคลิปมาให้พี่เนี่ยทีมงานพี่แอบสั่งมาเลยนะครับว่าไม่มีใครในไทยทำได้ถ้ามีอ่ะให้พี่บิ๊กแจกรางวัลเลยว่าแบบคนละหมื่นอะไรอย่างเงี้ยสิบคนก็สักแสนหนึ่งเฮ้ย แจกเยอะไปหรือเปล่าทีมงานมึงก็มั่นใจเกินว่าเด็กน้อยประเทศไทยมันตึงมัน god นะเว้ยถ้ามันทำได้ขึ้นมาเนี่ย อ่าจ่ายก็ได้จ่ายก็ได้คนละหมื่นน่ะแต่ว่าไล่ทีมงานออกนะโอเคแล้วเปล่าโอเคครับผมก็ฝากกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งคลิปนี้กันด้วยนะครับผมติดตามช่องพี่กันด้วยแล้วคลิปนี้มันจะตึงมันจะโหดมันจะเปี้ยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราจะไปรับชมพร้อมๆกันตอนนี้เลยไปกันเลย let's go Doctor Strange ชั่วชั่วชั่วว้า โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่องของไอ้คนนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ดูจากภาษาแล้วนะครับ for you I am back from the future มันหมายมันบอกว่ามันกลับมาจากโลกอนาคต yes แค่แล้วภาษานี้เนี่ยน่าจะเป็นภาษาอาหรับฮินดีแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะพวกแขกพวกอาหรับอะนะแล้วตอนนี้พี่ยังไม่ขอเปิดชื่อช่องนะครับเผื่อมันไม่ตึงเพราะว่าพี่กับเองอะกับน้องๆทุกคนอ่ะดูพร้อมกันนะตอนนี้พี่ไม่รู้ว่ามันจะตึงหรือไม่ตึงนะคลิปเนี้ยถ้าไม่ตึงก็คือไอ้คนหามาให้พี่เนี่ยโดนแน่โดนแน่ไปเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย let's go ตัดต่ออะไรอ่ะ ไม่เห็นตัดเลยอ่ะ ลงมายิงบอทเนี่ยนะ เลยลงมายิงหุ่นเนี่ยนะ อะไรของเขา เฮ้ย ไอตัวนี้มันขยับได้ด้วยเหรอ report เฮ้ยแต่แค่นี้ไม่เรียกว่าตัดต่อนะครับ ไอแค่นี้มันกระจอกเกินอ่ะอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ย อ๋อมีคนยืนอยู่ปึ๊บ มีตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะหยุดภาพบทแบบนี้ไม่ได้นะ อะไรเนี่ย เฮ้ยแล้วมันไม่มีภาพซ้อนด้วย เฮ้ยมันวิ่งไปได้ไงอย่าบอกว่าอยู่ เฮ้ยหนึ่งนัด
Dude.
อย่าบอกว่าตายนะ
Wait till you see the.
อย่าบอกว่าตายนะ
<laughs> No, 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 no.
no no no
<laughs>
เฮ้ยบ้าไปแล้ว ทำไงครับเนี่ยเฮ้ยมันมันมันหยุดภาพได้ด้วยเหรอแต่ตอนนี้มันพิมพ์อะไรก็ไม่รู้นะแต่เปิดตัวมาก็ดูเฮ้ยน่าสนใจดูน่าสนใจแป้มหัวแตก อ๋อแต่เสียงดังเกินไป อ๋ออันนี้เป็นเอฟเฟกต์แบบโดดทะลุแหวกอวกาศเฉยๆไม่ตึงไม่ตึงไม่ตึง อย่าบอกว่าให้กูดูแค่นี้นะไอคนคนหาคลิปมาให้พี่น่ะจะให้ดูแค่ช็อตแรกเหรอ D D L อะไรน่ะอ๊บอ๋อมีแสงเลเซอร์ของเงาปั๊บ ยังไง หัวที่สองวับวิ่งออกขวาอ้าวตาย เฮ้ยมัน replay ด้วยเหรอฮึบอ้าว ทำไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยทำไงวะคนดู อึ้งทึ่งเสียว มันทำภาพสองครั้งยังไงวะ ดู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  เฮ้ย มันบอกว่าผิดวิธีนี้ผิดนะครับเขาวิ่งออกนอกรั้วไปนี่หัวหนึ่งปั๊บปั๊บสะบัดปั๊บปั๊บสองวิ่งออกขวาออกขวาคือผิดครับ โดนยิงตายเลยนะ แต่ว่ามันไม่ขึ้นชื่อตายด้วยนะดูดิดูดิมันทำภาพคนดูมันทำภาพยังไงวะ เฮ้ยแล้วมันเอากล้องมาด้านขวายังไงดูเลือดมันยังไม่ตายเลือดมันยังไม่ตายเห็นปะแต่ตรงเนี้ยตายเฮ้ยทำไงวะ ปั๊บแล้วดู slow ผิด replay ย้อนหลังเนี่ยมีท่าย้อนหลังด้วย นั่นน่ะ ปั๊บย้อนหลังมาเริ่มใหม่ บัมแล้ววิ่งหมุนเฮ้ย โอ้ my goodness โอ้ my goodness เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก ฮ่าฮ่าหัวแตกหมดเลยอ่ะ มีอีกเปล่าเฮ้ยเอ้ยอันนั้น stop ภาพอีกไอ้นี่มันแปลกๆเฮ้ยอะไรวะ โคตรหลามาอย่าบอกว่ายิงจากนอกจอด้วย แล้วอย่าบอกว่าดูมันตายนอกจอด้วย เฮ้ย คนดู มันไม่ใช่แล้ว ตึงเกินแต่ต่อแบบเนี้ย แยกสามล่างหัวแตกกับบานแยก เฮ้ยแยกสามล่างแยกสามล่างขอดูก่อนมันนึงมันลงคลิปนานยังวะ สามสิงหาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาสี่เดือนก่อนสี่เดือนก่อนมึงตัดต่อขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห ปากขอยิงเพื่อหวังผลจัดไปหนึ่งหัว replay ปั๊บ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  โอ้โหยิงทะลุกล้องเราเราต้องนึกภาพด้วยนะครับว่าสี่เดือนก่อนเนี่ยมันเขาตัดต่อแบบไหนกันอยู่นะครับสี่เดือนก่อนยังเป็นตัดต่อแบบแยกสามล่างอยู่เลยถูกปะ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหดูดิ มีอีกวะมีแบบมีแบบ slow นั้นอีกปะ ตึงเกินอยากดูอีกอ่ะปั๊บหัวแตกเม็ดเดียวกับบานแยก เอ เค ด้วย บัฟสเปคนี่อ่ะ นี่แยกสามรอบสามล่าง ครับเฮ้ย แอคว่า เนี่ยแล้วภาพตรงนี้มันขยับต่อแล้วมันไม่มีภาพซ้อนได้ไงวะ แค่แค่เมื่อกี้ก็เท่แล้วนะแค่ stop ภาพแล้วตัวเองขยับอยู่อ่ะ สี่เดือนก่อนนะเว้ยคนดูเอาจริงๆปะแค่พวกเองยิงสามหัวแล้วก็นั่งจิบชาแบบเอาทุกอย่างให้หยุดเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยแล้วเองก็นั่งจิบชาแล้ว slow อ่ะ slow จิบชาแบบอย่างเงี้ย พวกเองก็เท่แล้ว เอาของสี่เดือนก่อนของไอเวนเนี่ยมาใช้ทุกวันนี้ยังถือว่าเท่ได้เลยอ่ะ เกินไปหรือเปล่าวะ ปั๊บติดโคโน่ปั๊บระยะจูบแต่กระบาลแยก โอ้โห พี่ชอบไอ้ที่มันโดดออกมาจากหน้าจอแล้วยิงยิงจากบนโต๊ะอ่ะเวอร์เกินถ้ายิงสี่หัวปังปังปังอย่างนี้เลยอ่ะว้าไม่อยากจะคิดเลย หนึ่งหัวสองหัว ปั๊บเฮ้ยโดดจ้ำไวว่ะเฮ้ยมาว่ะสองหัวมีอีกป่ะ ตอนนี้ไม่ลุ้นอะไรเลยลุ้นตัดต่อพี่ว่ามันน่าจะทำยากนะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกว่าโดนเถอะโอ้ เกินไปวะ โอ้โห ไม่ค่อยจะเวอร์เลย D B L N ติงติงด้วย เบ้มโอ้โหมันเต้นก่อนด้วยมันไม่กลัวเลย ตรงนี้น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า เฮ้ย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  อะไรวะมันสไลด์ไปอย่างนั้นได้ยังไงวะ เฮ้ยมันมีลูกเล่นแปลกๆว่ะไอ้นี่มันมีลูกเล่นแปลกๆให้เราดูเยอะว่ะ ลูกเล่นที่แบบไม่เคยเห็นน่ะ มันต้องแบบนี้เว้ยถ้าคนดูเองอยากเป็นเทพเจ้าแห่งการตัดต่อเองต้อง create แบบใหม่ที่แบบอ้าวนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ พันยาก่อนด้วยขี้โกงด้วยเอาเลือด พี่เห็นละพี่เห็นละมันมันมันพันยาแต่เลือดมันกำลังขึ้นแล้วเลือดมันก็เด้งกลับมาทุกคนดูมันทำได้ไงวะ ดูนะเลือดขึ้น เอามันขึ้นนี่หว่าเลือดขึ้นจริงนี่หว่า แล้วมัน stop คนอื่นได้ไงวะ อะไรวะ คนดูใครตัดต่อคิดว่าเจ๋งทำได้แบบเนี้ย แจกจริงหนึ่งหมื่นสิบรางวัลตามที่คนหาคลิปมาให้พี่มันเป็นคนพูดเลย หนึ่งหมื่นสิบรางวัลรอบหน้าเดี๋ยวจะประกวดตัดต่อแบบอะไรวะ D B L N X M Y Z อะไรก็ไม่รู้ชื่อช่องมันน่ะ D B L N เออ D B L N ต่อไปจะตัดต่อสไตล์ D B L N จะมีประกวดนะครับใครทำได้นะครับอยากได้เงินรางวัลนะครับ จัดมาพี่พูดความจริงนะครับไอ BIKII ตัวตึงตัวก๊อต
Streamer بالرسمي streamer.
ระยะไกลนั่งงัดมีอีกไหมในรถปั๊บสองหัวแตก เม็ดที่สามสะบัดซ้ายเรียบร้อย หัวตัวที่สี่โอ้โหลากเอาสวยๆพงอะไรวะ มีอีกไหมอะอยากเห็นหน้าอยากเห็นอีกอะ วับ วับ เพลงมันเดียวเพลงนี้ฟังกี่ทีก็มันเฮ้ยอย่างนั้นนี่วงแหวนหนึ่งหัวสองหัวมีหัวที่สามไหมครับนี่ไงครับหัวที่สามครับไป หมดแล้วนะตรงนี้น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าวะแต่ว่าอันที่อันที่ผ่านมานี่คือเวอร์เลยมี replay มี slow back to the future อ้าวสี่เดือนก่อนแบบนี้ถือว่าไม่ธรรมดาถือว่าตั้งใจมาก ซับโหรูดรูดแรงมากเลยมันสะบัดขึ้นจอแรงมากเลยว่ะ ลากไปสวยน้อง ออกขวาอีกตัวหนึ่งสวยปาดไป น้อมตัวบับนี่อ่ะหัวแตกกับบานแยกกับบานล้าวบับระยะจูบนี่อ่ะ ไอ้นี่มันตึงว่ะ มีตัดต่ออีกไหมอ่ะอยากดูอ่ะเห็นไหมมันเพลินนะเว้ยพอได้ดูอ่ะอันนี้เวอร์จริงว่ะ ที่คนไม่ค่อยทำกันเพราะว่ามันอาจจะทำนานเกินไปหรือเปล่าวะ ช็อตหนึ่งนี่อาจจะนานเวอร์ ใครจะทำประกวดเนี่ยเอามาสักห้าเฮ้ยไม่ใช่สามนาทีก็ได้นะพี่เข้าใจว่ามันมันยากนะเว้ยไม่อะแดงฉานแดงฉานวิ่งเข้าโคโน่แบบนี้โอ้โหปิว ไม่อะ สอง ตอนนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นช็อตเหลือละช็อตไหลช็อตเหลือละโอ้โหนี่มันสี่เดือนก่อนแต่มันตึงจริงนะพี่ว่ามันไม่ธรรมดา เอาแล้วมันก็ชอบมันใส่ชุดเดิมตลอดเลยนี่หว่าเนี่ยเขาท่านะพี่ชอบคนที่ใส่ชุดเดิมตลอดมันจำได้มันรู้เลยว่าเป็นใครเวลาเจอในแบบแรงหรือเจออะไรอย่างเงี้ย เอกลักษณ์อ่ะ วับหัวแตกโอ้โหเล่นสวยด้วยสะบัดปามีดอีกละ มึงล็อกเป้าปะเนี่ยต่อให้ล็อกนะการตัดต่อก็คือหักล้างมันแล้วอ่ะคือแบบ ตัดความตัดต่อมันเวอร์กว่าฝีมือเอางี้ดีกว่าตัดต่อเวอร์กว่าฝีมือโอ้โหสไนโคตรเวนเลย โคโน่ครับเราวิ่งใส่ครับออกซ้ายปั๊บเจอไว้สี่สี่ครับปั๊มนี่ไว้หัวแตกมา เจอเข้าไป อีกทีนึงโอ้โห ป้าโอ้มีมีกระตุกกระตุกนิดนึงด้วย โอ้โหลากลากขาลากหัวป่ะวับโอ้โหลากโดนจริงด้วย อ๋อมันรอตัวใกล้ว่าอยู่ทำไมมันเล็งไอวอลมันจะใช้สูตรไหนวะ โอเคแต่ฝีมือมันก็ดีจริงนะครับคนดูนะ แต่ว่าฝีมือตัดต่อดีกว่าประมาณนั้นอ่ะจริงๆลงแค่สามช็อตแล้วตัดต่อเวอร์ๆให้กูดูก็พอ อะไร Thanks for watching นะครับ Thanks for watching เฮ้ยมีอะไรอีกเนี่ยมันมีอะไรเนี่ย มีอะไรดูแป๊บหนึ่งได้ปะเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยังไงวะมึงยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แล้วมึง stop แล้วมึงวิ่งไปยังไง อะไรไข่กันไกตะไบฮะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ทำตัวเอง what the fuck เหรออ้าวมันทำได้ยังไงวะ อะไรอีกกระทะ
No, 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 no.
อย่าบอกว่าปากระทะใส่กระบาลตัวเองกระบาลแตกกระบาลร้าว อ้าวกระบาลแตกกระบาลร้าวทำได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โหกดติดตามมาหน่อยเถอะว่าเอาจริงๆนะติดต้องติดตามมาแล้วเนี่ยโอ้โห ดี ดี แอล เอ็น คนดูเป็นล้าน สุดยอดจริงไอ้นี่สุดยอดเลยสุดยอดมากโอ้โหคารวะขอคารวะ พี่เชื่อว่าคนไทยทำได้ทำมาเดี๋ยวพี่ดันให้พี่จะดันให้แบบสุดฤทธิ์สุดเดชสุดเหวี่ยงเลยโอเคเปล่าเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยพี่เชื่อว่าพวกเองทำได้แน่นอนโอ้หัวจะปวดขออนุญาตไปลองศึกษาก่อนนะครับว่ามันทำยังไงพี่อยากได้เวอร์ชั่นแบบนี้บ้างสักช็อตเอาไว้ลงแบบ TikTok อะไรเงี้ยอยากเป็นดาว TikTok โอเคครับคนดูอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามแล้วก็ฝึกตัดต่อแบบนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะเปิดประกวดแน่นอนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากดูคลิปอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ไว้ใต้คลิปนะครับเจอกันใหม่แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับปั๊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 บเฮ้ยเข้าตาเลยนะวู้ฮู้